มาอีกแล้วค่ะมุกใหม่ของมิจฉาชีพนะคะ ครั้งนี้นะคะเป็นลูกค้าของธนาคารออมสินใครที่เป็นลูกค้าออมสินต้องระวังนะคะ มันจะเป็นอย่างไรมาลีมาเล่าให้ฟังค่ะคราวนี้นะคะธนาคารออมสินได้ชี้แจงนะคะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพรูปแบบใหม่กำลังระบาดนะคะโดยเป็นการส่งจดหมายปลอมนะคะโดยอ้างชื่อธนาคารโลโก้ธนาคารผู้บริหารของธนาคารออมสินนะคะและก็มีการแจ้งไปยังประชาชนนะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าไม่สามารถโอนเงินสินเชื่อเข้าบัญชีของลูกค้าได้โดยบอกนะคะว่าลูกค้าเนี่ยกรอกข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องนะคะบัญชีเนี่ยจะถูกอายัดไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆได้เลยจนกว่าจะมีการดำเนินการตามที่มิจฉาชีพเนี่ยบอกซึ่งถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็จะไม่รับวงเงินสินเชื่อนะคะเลยทำให้หลายคนเนี่ยแตกตื่นว่าเอ้ยทำไม่ดีทำเนี่ยจะโดนติดแบล็คลิสต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเป็นมุกใหม่ของมิจฉาชีพนะคะเดี๋ยวฟิล์มจะแปะหนังสือนะคะที่เป็นจดหมายปลอมนะคะไว้ที่คลิปนี้ด้วยนะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะคะก็แชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆนะคะที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสินนะคะจะได้ไม่ถูกหลอกจากมิจฉาชีพค่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กด save กดไลค์กดแชร์ไปบอกคนที่คุณอยากให้เขารู้เรื่องนี้ด้วยค่ะ